I love my life.
Next year, the search begins
Friends don't let
with all new faces.
Hello. Call me Sage.
Good name.
I'm made out of sage and I am a sage.
I'm Patrick. My name means toaster in Celtic.
Pretty sure it doesn't.
And a hero.
Let it ride, Patrick! Let it ride!
สวัสดีค่ะ จากแอนิเมชันเมื่อสักครู่ มีใครทราบบ้างไหมคะว่าเป็นแอนิเมชันเรื่องอะไร ใช่แล้วค่ะ สปันจ์บ๊อบสแควร์แพนนั่นเอง และตัวการ์ตูนที่น่าสนใจมากๆเลย นอกจากเจ้าสปันจ์บ๊อบแล้ว ก็คือเจ้าแพทริก ปลาดาวหุ่นลงพุงสีชมพู เพื่อนสนิทเจ้าสปันจ์บ๊อบที่อาศัยในก้อนหินยักษ์นั่นเอง แต่ทุกคนรู้ไหมคะว่าเจ้าปลาดาวสัตว์น้อยน่ารักตัวนี้เนี่ย มีที่มายังไง อยากทราบกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ เราไปดูกันเลย อ้าว แต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงปลาดาวเนี่ย ต้องขอพูดถึงไฟลัมของปลาดาวกันก่อนนะคะ นั่นก็คือไฟลัม Echinodermata เป็นภาษากรีกที่แปลว่าผิวหนังที่มีหนาม สัตว์ในไฟลัมนี้เนี่ยส่วนมากจึงเป็นสัตว์ผิวหนามค่ะ ในไฟลัมนี้จะประกอบไปด้วยสี่คลาส เราไปทำความรู้จักคลาสแรกกันเลยดีกว่า นั่นก็คือ class stelleroidea ลักษณะเด่นของคลาสนี้นะคะ มีรูปร่างคล้ายดาวค่ะ แบ่งได้สอง subclass นั่นก็คือ subclass Asteroidea ส่วนใหญ่ที่พบจะมี ห้า แขน ผิวตัวแข็งหยาบเป็นปุ่ม มีเส้นและมี spine ค่ะ แขนแยกจาก central disc ไม่ชัดเจน ปากอยู่ด้านล่าง เรียกด้าน oral นะคะ และ anus ด้านบน เรียกด้าน aboral ค่ะ มี tentacle รับสัมผัสและสารเคมี Paxilla ช่วยป้องกันผิวตัว Papilla ช่วยแลกเปลี่ยนแก๊ส Pedicellaria ช่วยทำความสะอาดผิวตัว Ambulacral groove ยาวตามแขน มี tube feet ที่ใช้ Water Vascular System ในการเคลื่อนที่ค่ะ เคลื่อนที่ในการหดและคลายตัวของ tube feet มี madreporite เป็นตะแกรงกรองน้ำเข้าออกค่ะ ดาวทะเลส่วนใหญ่เนี่ยกินหอยสองฝาเป็นอาหารนะคะ สืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ เมื่อแขนถูกตัดออก ตัวที่ขาดก็จะงอกแขนกลับมาได้ ส่วนแขนก็จะสามารถงอกกลายเป็นตัวที่สมบูรณ์ได้ค่ะ subclass ต่อมานะคะ Ophiuroidea ค่ะ เป็นกลุ่มของดาวเปราะที่มีสมาชิกมากที่สุดใน Echinodermata เลยล่ะค่ะ แขนแยกจาก central disc ชัดเจน เคลื่อนที่ได้ดีนะคะ ไม่มี ambulacral groove ไม่มี anus มีปากด้าน oral มี jaw และมี shield ห้า อันค่ะ โดย หนึ่ง อันจะดัดแปลงไปเป็น madreporite ด้าน aboral มี radiate shield ช่วยปกป้องค่ะ และยังมีช่อง bursal slit ที่ต่อเข้ากับ bursal sac ใช้แลกเปลี่ยนแก๊สและขับถ่ายของเสียอีกด้วยนะคะ และในคลาสถัดมาที่เราจะพูดถึงกันก็คือ class Crinoidea ในคลาสนี้ลักษณะเด่นของเขาจะมีรูปร่างคล้ายต้นไม้ มีสองส่วนคือ stalk ที่เป็นก้านและ cilia ที่ช่วยยึดเขาไว้กับ substrate ในส่วนของลำตัว เราจะเรียกว่า crown พวกเขาจะมีแขนเป็นจำนวนมาก ที่แยกออกจาก calyx และแตกออกเป็นสองฝั่ง และเราจะเรียกบริเวณนั้นว่า pinnules ซึ่งบน pinnules เนี่ยก็จะมี podia ใช้จับอาหารและแลกเปลี่ยนแก๊ส ในคลาสนี้จะไม่มี madreporite เหมือนกับ class stelleroidea นะ อย่าเข้าใจผิดกันล่ะ และที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ ปากของเขาจะอยู่ด้านเดียวกับ anus หรือ anal cone นั่นเอง ยังมี ambulacral groove อยู่รอบๆแตกแขนงออกไปตามยาวของแขนอีกด้วย มีการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศที่แยกเพศกัน และสามารถสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ โดยการ regeneration อีกด้วย มีระยะตัวอ่อนที่เรียกว่า Vitellaria larva class Crinoidea จะแยกย่อยออกได้สองออเดอร์เลยนะคะ ออเดอร์แรก order Isocrinida เขาจะอาศัยอยู่บริเวณน้ำลึก และมี stalk ที่ยึดเกาะกับ substrate และแต่ละปล้องของ stalk จะมี cilia ยื่นออกมาค่ะ ออเดอร์ที่ สอง ของคลาสนี้นะคะ นั่นก็คือ order Comatulida ความแตกต่างจากออเดอร์ที่แล้ว ก็จะเป็นในส่วนของ stalk ค่ะ ที่ออเดอร์นี้นั้นไม่มี เขาจะใช้ cilia ที่ออกจากโคนของลำตัว มาใช้ยึดเกาะแทนค่ะ เป็นไงกันบ้างล่ะคะ น่าทึ่งมากใช่ไหมล่ะ และในคลาสต่อมาที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลย นั่นก็คือ class echinoidea ที่เป็นเม่นทะเลและเหรียญทะเล ลักษณะเด่นของน้องก็คือจะมีรูปร่างกลมรี ใช้ spine ในการเคลื่อนที่ มี ossicle เชื่อมกันเป็นเปลือกแข็ง สืบพันธุ์แบบ external fertilization และพวกสาหร่ายทะเลต่างๆ ยังเป็นอาหารที่เม่นทะเลโปรดปรานอีกด้วยนะคะ ในคลาสนี้แยกย่อยออกได้เป็น สอง ลักษณะ นั่นก็คือ พวก Regular crinoids ในกลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นพวกเม่นทะเล ลักษณะเปลือกกลม หนามสั้นยาวแตกต่างกันไปค่ะ มี spine ที่ใช้สร้างพิษ และช่วยในการเคลื่อนที่ จะใช้ buccal podia ในการจับอาหาร มี madreporite ลักษณะที่แตกต่างจากคลาสอื่นก็คือ น้องเขาจะมี Aristotle lantern ที่ปากช่วยบดเคี้ยวอาหารค่ะ และมี peristomial gill ในการช่วยหายใจ ใช้ podia soralia ป้องกันตัวด้วยล่ะค่ะ และอีกลักษณะหนึ่งก็คือ Irregular echinoidea ที่ลักษณะแบนกลม ใช้ podia ในการรวบรวมอาหาร มี spine สร้างพิษ ใช้ petaloid ในการหายใจ และ fascicle ในการฝังตัวค่ะ แล้วก็เดินทางมาถึงคลาสสุดท้ายกันแล้วนะคะ และคลาสสุดท้ายที่เราจะพูดถึงนั่นก็คือคลาส holothuroidea ค่ะ เป็นน้องปลิงทะเล substrate ที่อาศัยอยู่จะเป็นบริเวณผิวทะเลที่มีทรายปนโคลนค่ะ ลักษณะเด่นของเขาจะมีรูปร่างเป็นทรงกระบอก ปากจะอยู่ด้าน anterior anus จะอยู่ด้าน posterior ค่ะ เจ้าปลิงทะเลน้อยจะกินสารอินทรีย์ที่อยู่บนดินเป็นอาหารค่ะ podia ดัดแปลงเป็น tentacle รอบปาก มีหน้าที่รวบรวมอาหาร และมี respiratory ทำหน้าที่หายใจและขับถ่ายของเสียค่ะ มี ambulacrum ยาวตั้งแต่ anterior ไปจนถึง posterior เลยล่ะค่ะ สืบพันธุ์แบบแยกเพศ มี gonopore อยู่ที่โคน tentacle นะคะ ในคลาสนี้แบ่งย่อยออกได้เป็น สาม order order แรก order Dendrochirotida น้องจะมี tentacle รอบปากแบบ dendritic นะคะ ส่วน order Aspidochirotida tentacle รอบปากของเขาจะเป็นแบบ peltate order สุดท้ายและท้ายสุดก็คือ order Apodida ที่ไม่มี tube feet และคลานบน sediment ที่เรียบ และไม่มีกระแสน้ำค่ะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ ได้มาทำความรู้จักกับ phylum Echinodermata ที่เป็นไฟลัมของเจ้าแพทริก ดาวทะเลที่ทุกคนเคยดูจากแอนิเมชันแสนสนุก วันนี้พวกเราก็คงต้องลากันไปแล้ว ขอให้ทุกคน enjoy กับการทำความรู้จัก phylum Echinodermata นะคะ บ๊ายบาย